สวัสดีเช้าวันที่สามนะคะ วันนี้กิฟกำลังจะเดินทางไปที่ศาลเจ้า Dazaifu นะคะเป็นจุดเช็คอินของฟุกุโอกะนะคะ ตอนนี้นะคะกิฟกำลังจะไปที่ bus terminal ของของเขานะคะ แต่กำลังหาอยู่เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงคือกิฟเดินมาจากตรงนู้นใช่ไหมแล้วกิฟก็ข้ามถนนมาตรงนี้เป็นฮากาตะก็กิฟก็จะลงไปที่นี่นะคะก็จากที่อ่านรีวิวมานะคะก็น่าจะเป็น number หกนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรเนี่ยเบอร์หกก็คือเดินตามสีฟ้าไปเลยนะโอเคเจอแล้วนะคะเป็นบัสเอ่อที่สิบเอ็ดนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าอ่าตอนนี้มาผิดนะคะ number หกคือฟุกุโอกะทาวเวอร์ดาไซดาไซฟุอ๋อตรงนี้เลยนะจ๊ะดาไซฟุที่จะดูที่ว่าต่อแถวต่อแถวที่นี่โอเค ตื่นเต้นนิดนึง เพราะว่าครั้งแรกนะคะในการนั่งบัสส่วนใหญ่จะนั่งรถไฟนะคะ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่นะคะมาบอกว่าน่าจะยังไม่ไป subway เพราะว่าที่เนี่ยมันค่อนข้าง traffic jam คือเป็นรถติด ก็กิฟอาจจะเปลี่ยนแผนก็คือไปโดยรถไฟใต้ดินนะคะ ก็ราคาก็พอๆกันเดี๋ยวคิดว่าจะไปรถไฟใต้ดินขากลับ ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะกลับรถบัสนะคะ นี่เราก็เดินมาแล้วเราก็จะดูป้ายตรงเนี้ย เราจะไปสายนี้ subway นานาคุมะไลน์ก็ให้ลงไปที่นี่ เดี๋ยวกิ๊ฟจะลงไปข้างล่างนะคะ
Will be displayed in English.
ฮากาตะ
Please
ประสบความสำเร็จได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปที่นี่เลย รถไฟ ไปแล้ว สีเขียว แพลตฟอร์มอะไรเนาะ มาลายอยู่ในแพลตฟอร์มที่สี่ เมื่อกี้นะคะกิฟหลงนะคะ ก็คือว่า ก็ไม่รู้มันเห็นแค่แบบเออแบบ airport ใช่ไหมก็เลยไม่กล้าลงมาอ้าวก็กดลงบันไดเลื่อนมาแล้วก็จะเจอกับ สายสีเขียวตรงนี้เลยนะคะ ก็ จริงๆมันไม่ยากหรอกแต่ว่าเราแค่แบบงงๆกับภาษาญี่ปุ่นเท่านั้นเอง จริงการเดินทางไม่ยากเลย ถ้าเรารู้ภาษาญี่ปุ่นนะ ทุกอย่างจะแบบ freedom มากๆ วันนี้ฝูงชนไป Dazaifu เยอะมากนะคะ เพราะเขาบอกเป็นจุดเช็คอิน ใครๆก็ต้องมา โอ้ย อ๋อถึงตรงนี้ เราจะไปเส้นนี้นานาคุมะ ตรงนี้เลย เออ เห็นไหม มีสีเขียวมีอะไรให้เรียบร้อยเลย เลื่อนไปแบบนี้ก็เดินอยู่กลางทางตรงนี้เลย คิดว่าต้องเป็นแพลตฟอร์มที่สี่นะคะ เพราะว่าเรา จาก this station ใช่ไหม เราจะไปโยโคอิน ที่นี่ ก็ต้องแพลตฟอร์มที่สี่อันตอนนี้กิฟถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวกิฟออกมาใช่ไหม กิฟก็ จะไปที่ตรงนี้นะคะ เป็นนิเทสึเทนจินโอโมตะไลน์ นะคะ ออกมาแล้วจากตรงนี้ แล้วก็เลี้ยวมานี่นะคะ เดินมาปุ๊บ แล้วก็ไปซื้อตั๋วต่อ ตอนนี้มาใส่แมสแล้วเพราะว่า กลัวร่างกาย อยู่สิบกว่าวัน ร่างกายแบบติดเชื้อโรคอะไรก่อน ก็เลย ขอใส่แมสไว้ก่อน เวลานั่งรถโดยสารรถไฟอะไรเงี้ยคนหนาแน่นแล้วบางคนแบบเป็นหวัดเป็นไข้เราก็ไม่รู้เนาะ ขอปิดแมสไว้ก่อนจะดีกว่านะคะ อยากจะเปิดแมสเวลาเราเดินอยู่ข้างนอกเงี้ย แต่ว่าเวลาเรานั่งรถไฟอะ ปิดไว้ก่อนนะคะ ขึ้นบันไดเลื่อนมาก็ไปที่ตรงนี้เลยนี่ชื่อสุ ค่ะก็ไป โอ้โห สู้ชีวิตอีกแล้ว โอเค สู้ชีวิตอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นยังไง จะไปถึง Dazaifu กี่โมงตอนนี้ เวลา สิบโมงห้าสิบสี่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ บาย For Dazaifu อ๋อ นี่ตรงนี้ ก็คือเราใช้ ไอ ซี card แตะได้เลย แล้วเราก็ไป Dazaifu ตามสองคนนี้ไปค่ะ เราจะไปชานชาลาที่หนึ่งเวลานี้โอ้ มาที่นี่ อันนี้ระหว่างรอนะก็จะมีรถไฟต่างๆมา อันนี้ก็จะเป็นลิฟต์ ก็รอ นี่เปล่าวะ เออ ฉันจะต้องตามเขาไปหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่พลเมืองก็ไม่ คือจะอธิบายว่าเมื่อกี้ลงใช่ไหมเราก็ต้อง ข้ามไปที่ Dazaifu train คือป้ายอย่างนี้นะคะ โอเคกิฟออกมาจากสถานีตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเดินไปที่ Dazaifu นะคะ ก็คือตามป้ายนี้เลย โอ้ยนี่เป็นการมาครั้งแรกของกิฟนะคะ โอ้ยเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า
วันนี้กิฟจะพาไปรู้จักประวัติของวัด Dazaifu เทนมังกุ หนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดฟุกุโอกะ และเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก วัดแห่งนี้สร้างขึ้นในปีคริสตศักราช เก้าร้อยสิบเก้า เพื่ออุทิศแด่สุงาวาระโนะมิชิซะเนะ เป็นบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ได้รับการยกย่องว่าเป็นเทพเจ้าแห่งการศึกษา วัด Dazaifu นั้นมีความโดดเด่นด้วยเส้นทางเดินที่ล้อมรอบไปด้วยต้นบ๊วยกว่า หกพัน ต้น ซึ่งจะผลิบานสวยงามในฤดูใบไม้ผลิ นอกจากนี้ยังมีสถาปัตยกรรมที่สะท้อนวัฒนธรรมญี่ปุ่นโบราณอย่างงดงาม และที่นี่เองยังถือว่าเป็นศูนย์กลางแห่งจิตวิญญาณสำหรับผู้ที่ต้องการขอพรเรื่องการเรียนและความสำเร็จ ไม่เพียงแค่นั้น บริเวณรอบๆของวัดยังเต็มไปด้วยร้านค้าสไตล์ญี่ปุ่น คาเฟ่น่ารักน่ารัก และขนมอุเมะงาเอะโมจิที่ต้องลองชิม ใครที่มาเยือนฟุกุโอกะห้ามพลาดมาเช็คอินที่นี่เด็ดขาดค่ะ
ลักษณะของ Dazaifu เขาเป็นร้านแบบนี้นะคะ ไปตรงนี้ก็จะเป็นรถบัสนะคะ อ๋อ ตรงนี้ด้วยแน่เลยรถบัส ก็เป็นอย่างนี้ ก็มีร้านขายของ นั่นนี่ อืม ตั้งอยู่ อ๋อ นี่ไงเป็นอย่างนี้ โอเค เดี๋ยว มีเด็กนักเรียนญี่ปุ่นด้วยน่ารักมาก ดูดิ นะคะ ก็มีคนเกาหลีเยอะ คนไทยก็มี อีกทริคหนึ่งในการมาเที่ยวนะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าร้านไหนดังแล้วเราไม่ต้องเดินหาใช่ไหม เราดูที่เขาต่อแถวต่อคิวกัน เออ เดี๋ยวกิ๊บไปดู อย่างร้านนี้นะคะ เขาน่าจะขายเป็น คนต่อคิวเยอะ อ๋อ เป็นคล้ายๆซาลาเปา เป็นเหมือนแบบโมจิถั่วแดง รอบแรกกิฟจะเดินสำรวจก่อนนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวขากลับเนี่ยกิฟก็อาจจะแบบซื้ออะไรเล็กๆน้อยๆ เช่นแบบไอศกรีมหรือว่าอะไรที่มันโด่งดังของที่นี่ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะ เดี๋ยวไปหาที่ที่แบบ อ๋อ ที่เขาบอกว่าโด่งดังอีกที่หนึ่งก็คือเป็น Starbucks ที่อยู่มุมนู้น พาเดินมาเรื่อยๆก็จะเจอ เดี๋ยวกิฟจะไปดูนะคะว่าเป็นยังไง นี่ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะ อ๋อ เมนไทโกะนะคะ เพราะมันละลานตาไปหมดเลย มันแบบไม่รู้จะเลือกอะไร เลือกไม่ถูก นี่เราจะมาเจอกับ Starbucks สาขานี้ที่โด่งดัง อ๋อ อันนี้คือบริเวณที่เขามาขอพรกันนะคะ เห็นไหม ผู้คนก็จะแบบมาขอพร ก็เมื่อกี้นะคะ กิฟเพิ่งดูประวัติของที่นี่นะคะ ศาลเจ้า ตอนแรกกิฟก็สงสัยว่าทำไมถึงมีนักเรียนเยอะนะคะ เพราะว่าเทพเจ้าที่สถิตอยู่ในศาลเจ้าไดไซคุนี้นะคะ เป็นนักวิชาการ นักการเมือง นักเขียนที่ได้รับความเชื่อถือจากผู้คนมากมายทั่วประเทศญี่ปุ่น ก็คือว่าเหมือนเขาโดดเด่นด้านการศึกษา เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นแบบนักศึกษาหรือว่านักเรียนเนี่ยมาขอพรที่นี่กันเยอะมากๆ อันนี้ก็คือเป็นจุดไฮไลท์หลักของที่นี่เลยนะ เนี่ยกิฟเดินเข้ามาด้านในลึกๆนะคะ ก็ยังมีแบบที่เดินไปอีกเรื่อยๆ แต่เมื่อกี้ที่เราผ่านมาเป็นศาลเจ้าหลักมีลิงด้วยนะคะ น่ารักอะน้องน่ารัก แต่เขาแสดงไปหมดแล้ว เฮ้ยจริงๆที่นี่ศาลศาลเจ้าที่นี่กว้างขวางมากๆมีที่ให้เดินแล้วก็ธรรมชาติดี อากาศก็ไม่ได้เย็นมากนะคะ ไม่เหมือนกับที่ยูโคอินอะอากาศหนาว แต่ที่เนี่ยอากาศแบบ อบอุ่นนะคะ เย็นแต่อบอุ่น กินขนมตัวนี้ก่อนนะคะ ขนมที่ซื้อมา หนึ่งร้อยห้าสิบ เยนเป็นแป้งนะคะ แล้วก็เป็น เอ่อ ถั่วแดง อืม กินไปแล้วเมื่อกี้คือข้างนอกมันจะเป็นเหมือนแป้ง แป้ง จืดๆ ข้างในจะเป็นถั่วแดง คนซื้อเยอะ อร่อยนะ ซื้อมาแล้วสองชิ้น อันนี้ชิ้นที่สอง อร่อยดี สรุปนะคะ Dazaifu ก็สนุกนะคะ แล้วก็เหมาะกับครอบครัว เหมาะกับพาเด็กๆมา ก็พื้นที่กว้างขวางมากๆนะคะ ให้เดินเล่นได้ทั้งวัน ถ้าใครพาเด็กๆมาก็คิดว่าที่นี่ก็เหมาะกับเด็กๆมากๆ แล้วก็มีของกิน มีกับข้าว มีขนม มีอะไรทุกอย่าง ก็แนะนำนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวก็ที่นี่ก็เป็นอีกสถานที่ไฮไลท์แต่คนจะเยอะไปนิดนึง แต่ว่า คนที่นี่ ค่อนข้างสุภาพนะ นักท่องเที่ยวที่นี่คือไม่ได้แบบ aggressive อะคือไม่ได้ก้าวร้าว คือเคารพสิทธิซึ่งกันและกัน อืม เป็นการมาเที่ยวที่ดีมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวขอปิดคลิปไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยพบกันนะคะ วันที่สี่เลยไปละ